สิบสองปันนา เขตปกครองตนเองชนชาติไทย ดินแดนในตอนใต้มณฑลยูนานของประเทศจีน ผมจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปสำรวจ และสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ ที่นี่เป็นดินแดนของชนเผ่าไทลื้อ ตอนนี้ผมกำลังขี่รถมาจากเมืองลานซางหรือเมืองหลานซาง และเพิ่งเดินทางมาถึงเมือง 12 ปันนา ผมกำลังเดินทางมาถึงย่านศูนย์กลางของเมือง และกำลังจะขี่รถสัมผัสบรรยากาศเมืองนี้เบื้องต้น ผมผ่านแยกไฟเขียวไฟแดงแห่งหนึ่ง และขี่รถเข้าไปตามเลนมอเตอร์ไซค์ ผมอาศัยระบบ GPS ในการช่วยนำทาง ตอนนี้ผมขี่รถเข้ามาในเลนมอเตอร์ไซค์ ซึ่งเลนนี้เป็นเลนที่จัดไว้เฉพาะ โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์และรถเล็กแยกจากรถยนต์ต่างหาก สิบสองปันนา เป็นเมืองที่มีความร่มรื่นด้วยต้นไม้ที่เขียวชอุ่ม พืชพันธุ์ต้นไม้ส่วนใหญ่เหมือนเป็นต้นไม้ในเขตร้อนชื้นคล้ายกับในเมืองไทย ถนนที่นี่จัดระเบียบได้สวยงามและร่มรื่น ตอนนี้ผมกำลังผ่านย่านร้านค้าต่างๆในเขตของเมือง 12 ปันนา กำลังติดไฟแดง มีชาวจีนมาทักว่าเป็นรถคนไทยใช่หรือเปล่า เขาเห็นป้ายทะเบียนรถผมที่แปลกตา ซึ่งป้ายมีตัวอักษรหนังสือภาษาไทย ผมสัมผัสได้ถึงความใจดีของคนที่นี่ รถมอเตอร์ไซค์รอบๆตัวผมส่วนใหญ่จะเป็นรถระบบไฟฟ้า และหลายคนที่รอระหว่างติดไฟแดงจะเล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วย เป็นภาพบรรยากาศที่แปลกตาอีกแบบหนึ่ง แต่คงเป็นเรื่องปกติของวิถีชีวิตคนที่นี่ ผมเริ่มสังเกตอาคารบ้านเรือนต่างๆของที่นี่ มีการตกแต่งลวดลายจั่วแหลมเหมือนวัดในเมืองไทย ตอนนี้ได้สัญญาณไฟเขียว เรากำลังมุ่งหน้าเพื่อไปหาของว่างทานในช่วงกลางวัน ผมขี่รถเข้ามาในเลนมอเตอร์ไซค์ของถนนอีกเส้นหนึ่ง ถนนเส้นนี้มีการตกแต่งต้นไม้ดอกไม้ที่สวยงาม และมีการจัดระเบียบถนนที่เรียบร้อย ระหว่างข้างทางจะมีร้านค้าหลากหลายประเภทสินค้าเปิดให้บริการไปด้วย ถนนเส้นนี้มีอาคารตึกสูงอยู่หลายตึก ผมขี่รถไปเฝ้าดูวิถีชีวิตผู้คนและลักษณะบ้านเรือนของเมืองนี้ไปด้วย พืชพันธุ์ต้นไม้ที่นี่คล้ายในเมืองไทย สิบสองปันนาน่าจะมีภูมิอากาศใกล้เคียงกับเมืองไทย อุณหภูมิใกล้เคียงกันอาจจะเย็นกว่าเล็กน้อย แต่ไม่ร้อนหรือหนาวจนเกินไป ตอนนี้เท่าที่วัดอุณหภูมิน่าจะประมาณอยู่ที่ 20 องศา เมืองนี้จึงเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางผลผลิตการเกษตรของจีน ที่นี่มีภูมิประเทศและภูมิอากาศที่เหมาะสม ผมชอบในการขับขี่ในถนนที่ร่มรื่นของเส้นทางนี้ กำลังมาติดแยกไฟแดงอีกแยกหนึ่ง
ตรงใช่ไหมครับ ตรงไปครับแล้วเดี๋ยวแยกออกไปขวา
เมื่อหยุดรถบริเวณทางแยกต่างๆ จะเริ่มสังเกตเห็นรถไฟฟ้าหลากหลายประเภท ที่เป็นพาหนะของคนที่นี่ คนที่นี่นิยมใช้รถเล็กที่เป็นรถไฟฟ้า กำลังข้ามทางแยกมาถนนอีกเส้นหนึ่ง ถนนเส้นนี้ประดับตกแต่งด้วยสัญลักษณ์รูปปั้นช้าง ที่นี่มีระบบขนส่งสาธารณะโดยระบบรถบัส สิบสองปันนาเป็นเมืองใหญ่ และมีความเจริญเทียบเท่าระดับจังหวัดใหญ่ๆในประเทศไทย จากการที่ผมได้อ่านมาเบื้องต้น ทราบว่า สิบสองปันนาเป็นดินแดนที่มีประวัติมายาวนาน เคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรน่านเจ้า ที่มีเมืองต้าหลี่เป็นเมืองหลวง สิบสองปันนาเคยเป็นอาณาจักรมาก่อน ชื่อว่าอาณาจักรหอคำเชียงรุ่ง และมีกษัตริย์เป็นผู้ปกครอง ในช่วงหนึ่งที่อาณาจักรเชียงรุ่งหรือ สิบสองปันนาเคยเข้มแข็ง สามารถมีอิทธิพลเหนือเมืองเชียงตุง เมืองแถงหรือเดียนเบียนฟู เชียงแสนและล้านช้าง จนทำให้มีการอพยพของคนไทยลื้อจากเชียงรุ่งไปอยู่ในดินแดนต่างๆแถบนี้ ในบางช่วงอาณาจักรอ่อนแอก็เคยตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรตองอูหรือพม่าในอดีต จึงทำให้มีการรับอิทธิพลบางส่วนจากศิลปะวัฒนธรรมของพม่าด้วย ในช่วงที่อาณาจักรล้านนาเข้มแข็ง ในยุคของพระเจ้าเมงราย สามารถขับไล่พม่าออกจากดินแดนแถบนี้ไปได้ และล้านนาได้กวาดต้อนชนเผ่าไทลื้อแถบนี้ไปอยู่ในอาณาจักรล้านนา ทำให้หลายพื้นที่ของไทยในปัจจุบันโดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคเหนือ มีผู้คนเชื้อสายไทลื้อปะปนกันอยู่ ต่อมาในช่วงหลังสงครามโลกที่นี่ถูกผนวกเข้ากับดินแดนของจีน ในช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบบคอมมิวนิสต์และยุบระบบกษัตริย์ออกไปด้วย ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาถึงยุคปัจจุบันของ 12 ปันนา
เลี้ยวขวาผ่านตลอด
หลังจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนผ่อนผันนโยบาย ที่นี่กำลังมีการพัฒนา ตอนนี้ผมกำลังขี่รถตามระบบ GPS มาเรื่อยๆ แยกนี้เหมือนจะเป็นวงเวียนและมี 5 แยก เส้นทางของผมกำลังจะข้ามสะพานเพื่อข้ามแม่น้ำ ผมเห็นวิถีชีวิตผู้คนหลากหลายบริเวณทางแยกนี้ ทุกคนมีหลายกิจกรรมแตกต่างกัน กำลังขี่รถเข้าเลนมอเตอร์ไซค์อีกครั้ง เส้นทางนี้เป็นเส้นทางท่องเที่ยวเส้นหนึ่งของ 12 ปันนา 12 ปันนามีความเจริญอยู่สองฟากฝั่งของแม่น้ำ แม่น้ำสายนี้ชื่อว่าแม่น้ำหลานซาง หรือแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านประเทศไทยของเรา บรรยากาศบนสะพานสวยงามมาก สะพานแห่งนี้เป็นสะพานแขวนที่สวยงาม อีกฝั่งหนึ่งจะเห็นตึกรูปทรงคล้ายใบไม้ เป็นสัญลักษณ์และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของ 12 ปันนา โครงการข้างหน้าชื่อว่าโครงการ9จอม 12 เชียง หรือโครงการ9เจดีย์ 12 หมู่บ้าน มีนักท่องเที่ยวนิยมมาเดินชมวิวบนสะพานแห่งนี้ และสะพานเส้นนี้เป็นเส้นทางสัญจรที่สำคัญของชาว 12 ปันนา ด้านล่างจะมองเห็นแม่น้ำโขงที่สวยงามและกว้างใหญ่ ในที่สุดผมก็ข้ามมาอีกฝั่งของแม่น้ำ วิถีชีวิตของผู้คนที่นี่จอแจและดูน่าสนใจ ผมกำลังขี่รถมาชมโซนท่องเที่ยวของ 12 ปันนา โซนนี้เป็นศูนย์รวมของนักท่องเที่ยว ผมแวะทานอาหารกลางวัน และหาที่เติมน้ำมันรถเตรียมตัวสำหรับวันต่อไป กำลังขี่รถกลับโรงแรม การจราจรที่ สิบสองปันนาค่อนข้างมีความจอแจอยู่พอสมควร ลักษณะวิถีชีวิตและการใช้รถของผู้คนที่นี่ก็มีหลากหลาย ผมกำลังจะขี่รถข้ามฝั่งกลับไปฝั่งเดิมอีกครั้ง ตอนนี้กำลังจะข้ามสะพาน ย้อนข้ามสะพานกลับฝั่งเดิมของเรา วิถีชีวิตผู้คนที่นี่ดูมีความผ่อนคลาย บรรยากาศบนสะพานที่สวยงาม ผมข้ามฝั่งแม่น้ำมาได้และกำลังมุ่งหน้าไปที่โรงแรม ระหว่างเส้นทางก็รู้สึกมีความแปลกตาอยู่ตลอดทาง ผมรู้สึกเป็นการท่องเที่ยวเดินทางที่สามารถสัมผัสวิถีต่างๆรอบตัวได้อย่างใกล้ชิด ผมมองเห็นวิถีชีวิตในยุคปัจจุบันของชาว 12 ปันนาได้อย่างใกล้ชิด กำลังจอดงงๆอยู่กลางบริเวณแยกไฟแดง ในที่สุดผมก็เดินทางมาถึงโรงแรมที่พักของวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมง ผมได้ที่พักและห้องนอนเรียบร้อย บรรยากาศด้านหน้าโรงแรม หลังจากนั้นในช่วงเย็นผมจะขี่รถออกไปสำรวจเมืองอีกครั้ง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็น เป็นเวลาเลิกงานในชั่วโมงเร่งด่วนของเมืองนี้ ผมอยากเห็นวิถีชีวิตของผู้คนในช่วงจอแจตอนเย็น ตอนนี้การจราจรย่านนี้ดูพลุกพล่าน โซนนี้ใกล้สถานศึกษา ทำให้มีผู้ปกครองหลายคนกำลังมารับบุตรหลาน เรากำลังจะผ่านโซนบริเวณหน้าโรงเรียน ที่นี่การจราจรดูพลุกพล่านมากเป็นพิเศษ บรรยากาศเต็มไปด้วยผู้ปกครองกำลังรอรับนักเรียน ผมค่อยๆขับขี่ผ่านย่านนี้ไปอย่างช้าๆ ผมเฝ้ามองสังเกตวิถีชีวิตผู้คนและสภาพบ้านเมืองของโซนนี้ หลายวิถีชีวิตก็ดูคล้ายในเมืองไทย ในที่สุดผมก็ผ่านโซนสถานศึกษาออกมาได้ ผมกำลังข้ามสะพานข้ามฟาก เพื่อมุ่งหน้าไปที่9จอม12เชียงอีกรอบหนึ่ง บรรยากาศแสงแดดในช่วงเย็นดูสวยงาม และอากาศกำลังสบาย แต่ละช่วงเวลามีความสวยงามแตกต่างกัน ผมข้ามฟากมาถึงอีกฝั่ง กำลังจะขี่รถผ่านทางเข้า คล้ายซุ้มประตูวัดเข้าไปในพื้นที่แห่งนี้ ที่นี่ดูจอแจวุ่นวาย แต่มีสีสันและมีชีวิตชีวา ผมเห็นมีวัดแห่งหนึ่งอยู่ระหว่างเส้นทาง เลยจะแวะเข้าไปสำรวจดู วัดที่นี่ดูไม่ต่างจากวัดในเมืองไทย
ใน
ผมขี่รถ
สองปันนา
วนๆดูรอบๆวัด
เหมือนวัดบ้านเรา
สถานที่แห่งนี้ถ้าไม่ติดป้ายภาษาจีนไว้ด้านหน้า คงเข้าใจว่าที่นี่คือวัดไทย จากนั้นผมขี่รถออกจากวัดไปสำรวจบริเวณย่านนี้ ผมลัดเลาะไปตามซอกซอยต่างๆ และมุ่งหน้าไปแถบริมแม่น้ำ ผ่านร้านอาหารที่ก่อสร้างเหมือนร้านอาหารในไทย ร้านอาหารแห่งหนึ่งมีชื่อร้านเป็นภาษาไทยด้วย น่าจะมีนักท่องเที่ยวไทยมาท่องเที่ยวที่นี่อยู่พอสมควร ผมขี่ลัดเลาะเรื่อยๆไปตามริมแม่น้ำ พื้นที่นี้เป็นโซนท่องเที่ยวขนาดใหญ่ ที่ประเทศจีนกำลังพัฒนา มีการจัดหลายกิจกรรมที่คล้ายเมืองไทยที่นี่ จากนั้นผมขี่สำรวจย่านนี้ไปเรื่อยๆ โครงการพื้นที่แห่งนี้มีร้านค้าและโรงแรมอยู่มากมาย ร้านค้าต่างๆมีหลากหลายแบบ ทั้งร้านขายของที่ระลึก ร้านของฝาก ร้านเสื้อผ้า ร้านอาหาร ร้านนวดเป็นต้น ผมขี่ชมสำรวจ ย่านนี้ไปเรื่อยๆจนพบค่ำ ที่นี่เป็นแหล่งฟู้ดสตรีทขนาดใหญ่ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6 โมงเย็น พระอาทิตย์กำลังตก เนื่องจากช่วงนี้ที่นี่เป็นฤดูหนาว ผมกำลังจะขี่รถกลับ กำลังข้ามสะพานอีกครั้ง ในยามค่ำคืน บนสะพานตกแต่งด้วยไฟดูสวยงาม เป็นวิวกลางคืนที่ดูน่าประทับใจ ผมกำลังมุ่งหน้าไปที่โรงแรม เพื่อเตรียมตัวเดินทางต่อไปในวันรุ่งขึ้น สิบสองปันนาเป็นเมืองหนึ่งที่ดูน่าประทับใจ และผมจะเฝ้ามองความเติบโตของที่นี่ต่อไป